ชุมทางดาวทอง
เข้าสู่การประกวดกลุ่มที่ 2 ครับ วันนี้คนสุดท้ายของวันนี้ครับผม สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตา แม่ครัวฉลากทองครับผม
ไปพบกันเลยนะคะกับคุณแดนจำลอง
ดูอายุบ้างดูอายุบ้างคุณจะขึ้นเพลงยังไง ไม่ใช่หลับหูหลับตาจะขึ้นอย่างเดียว
แดนจำลองอายุ 71 รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ 70 ก็บ่ยันพร้อมห้ำหั่นแบบไร้ปราณี พี่แดนเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดที่ผ่านเข้ามาสู่รอบนี้
อายุเหลือน้อย
อายุเยอะ
ผู้อาวุโสวัยเก๋า
จริงแล้วเนี่ยพี่แดนเขาออกกำลังกาย
ครับ
ขนาดวันนั้นเดินเร็วนะ เหนื่อยด้วยนะ หอบเลยนะ แต่เวลาร้องออกมาทำได้ดี
วันนี้ไม่ต้องเดิน เลือกลูกคู่เลยครับพี่อยาก
วันนี้ได้สองคนไหม
ของพี่เนี่ยผมให้4เลยมันจะได้ครบเลยไปไม่กลับหลับไม่ตื่น
สองคนพอสองคนพอพี่แดน
คุณทรายนะ ผมนะเลือกคุณทรายหนึ่งคนนะคุณทรายนะฮะแล้วก็น้องทัพทีมอีกคนหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับเพลงนี้
เพลงอะไรครับ
ไปจนได้ครับ
จังหวะ
เป็นบทเพลงของหนุ่มเมืองไพร รำวงครับ อ่ะ โอ้ เออเอออ่ะ ภูเขาจะการกวางหน้าแดดกล้าจะร้อนเพียงใด จะไปหาเธอจนได้เป็นตายก็จะไปหานางทะเลจะไกลสุดตา สุดฟ้าพี่ก็มีหวังเจอหน้าน้องใจอย่าชังรักนางที่หวังกอดน้องลองนับคะเนที่นางหนทางบ้านพี่บ้านหล่อนนั่งรถนั่งเรือหลายตอนไม่รักหล่อนแล้วจะมาทำไม ใครห้ามพี่ก็ไม่ฟังรักนางจะจนหมดใจไม่มีโซ่มารามที่ไว้ไปจนได้เพราะใจรักนางไปจนได้เพราะใจรักนางไปจนได้เพราะใจรักนาง ครับ ก็ได้แค่นี้นะครับกับเพลงจบแค่นี้
ครับผม
โอเค
เพลงนี้เป็นเพลงยอดนิยมอีกเพลงหนึ่งในวงการรำวงย้อนยุคจริง ๆ เลย
เพลงนี้เหรอพี่
ไปจนได้เพราะใจรักนาง จังหวะรำวง คุณพ่อไวยพจน์ครับเป็นยังไงครับ
วันนี้ทำได้ดีมาก
ขอบคุณครับอาจารย์
อายุ 72เนี่ยทำได้ดีมาก จังหวะจากคนอ่ะเข้าท่านะ แก่แล้วก็ยังมีพลัง
ครับ
แต่ไวยพจน์เชียร์
นั่นแน่
ขอบคุณครับท่าน
โดยรวมขอให้
โชคดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่องค์ครับ
พี่แดนเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วหน้าตามีความสุข ร้องเพลงเนื้อชัดทุกคำเลยนะคะเท่าที่ฟังดูแล้วก็ดูจากเนื้อที่ร้องไป แล้วก็มีความสนุกสนานอยู่ในเพลงชอบค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ตั้มค่ะ
วันนี้คุณลุงจังหวะดีขึ้นเยอะเลยนะฮะดูดีมากๆนะครับ ส่วนกำลังนั้นก็อาจจะดูเหมือนวันนี้จะระวังตัวมากไปนิดนึง นะฮะก็เลยปล่อยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ถ้ามาเทียบกับอายุแล้วก็ถือว่ามีอนาคตครับ
มีอนาคต
ใช่
ครับผม
ต้องติดตามนะว่า
ครับผม
พี่แดนนั้นนะคะจะผ่านเข้ารอบนะคะถูกใจคุณผู้ชมเหมือนที่คณะกรรมการให้คะแนนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้พี่แดนฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับ สมาชิกสมาคมผู้สูงอายุที่มีนบุรี
นะครับสำหรับสมาคมผู้สูงอายุเอาทั่วประเทศเลยดีกว่านะครับช่วงหลังเนี้ยช่วงมีโควิดเอาง่ายๆดีกว่า ผมเขียนเพลงมาสั้นๆเพลงหนึ่ง สูงวัยใจป่วน เกี่ยวกับโควิด สูงวัยหัวใจหงุดหงิด เพราะโรคโควิด -19 เตือนผู้สูงวัยอย่างเรา อ่อนแอกว่าคนหนุ่มสาวมาเถิดพวกเราออกกำลังกายมาเถิดพวกเราออกกำลังกาย เอาแค่นี้ดีกว่าผมก็ลืมเรื่องกัน
นี่ฝากเป็นเพลงเลยนะ
เป็นเพลง
ใช่ไหมครับ
แต่งเองครับ เอาไปร้องตอนออกกำลังกายเช้าๆพวกผู้สูงอายุนะฮะ
ดีมากครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม ตอนนี้นะครับทุกท่านนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมาเปิดกล้องนะครับเตรียมสแกน QR Code รับประกันจากบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดครับผมแล้วก็พี่นกรอแจกโชคทองจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองอยู่ครับผมไปชมครับ บริษัท TQM Insurance Broker ตอบแทนสังคมผ่านโครงการกรมธรรม์สร้างสุขให้แก่ผู้ชมรายการชุมทางดาวทองโดยมอบความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทุนประกัน 50,000 บาทรับประกันโดยบริษัทกรุงเทพประกันภัยระยะเวลาคุ้มครองนาน 3 เดือนฟรีโดยสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ชมรายการที่มีอายุ 18-60 ปีเท่านั้นลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีเพียงสแกน QR Code ผ่านหน้าจอรายการชุมทางดาวทองตอนนี้ได้เลยครับ
กลับมาอีกแล้วสำหรับกิจกรรมการมอบโชคของผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองกติกาเหมือนเดิมนะเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนติดใต้ฝาหรือติดหน้าซองของผลิตภัณฑ์ส่งมาที่ตู้ปน35ปนสหลัก4กรุงเทพ10210ทางรายการจะจับรางวัลทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทและรางวัลใหญ่เป็นทองคำมูลค่า1 ล้านบาทส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2564 พัดยอดแก่นอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
และนี่ก็คือผู้โชคดีครับผมที่ได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผมคุณกาหลงเป็นสุขครับผมสวัสดีครับพี่กาหลงครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับพี่
ดอนเมืองครับ
โอ้โหตอบแข่งขันอย่างนี้ทำอาชีพอะไรครับ
รปภครับ
โอ้โหเยี่ยมครับผมรับไปเลยทองคำมูลค่า 10,000 บาทครับ
ชุมทางดาวทอง